ฉันนี่แหละ พ่อแก
ไม่จริงอ่ะ แกไม่ใช่พ่อฉัน
แกยังจำวันสุดท้ายของแกกับพ่อแกได้ไหม วันที่แกคงจำได้ไม่มีลืม
พ่อบอกว่าพ่อไปทำงานต้องออกจากบ้านไปแสนไกลวันกลับยังไม่รู้เมื่อไรตอนจากกันพ่อยังบอกไว้ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะ สมชายลูก
สมชายลูกพ่อ เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ แกไม่ใช่พ่อฉัน
ในวันที่พ่อต้องลาแกแกขี่มูกย้อยร้องงอแงและคำสุดท้ายที่แกบอกฉันสู้สู้ครับ
สู้สู้ครับพ่อ
พ่อ
เฮ้ย ก่อนพ่อจะไป พ่อยังหันกลับมาสั่งเสียฉันว่า
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ แกไม่ใช่พ่อฉัน
ไม่อยากเชื่อไม่น่าเชื่อแต่คงต้องเชื่อใช่ไหม ความลับจะถูกคลี่คลายเหมือนเงื่อนตายที่ถูกแกะปม
พิมพ์ดีดเครื่องนี้นั้นมีความหลังซ่อนอยู่ อดีตของขวัญที่แม่แกซื้อให้ฉัน มันไม่มีแป้นขอขวด แกคงจะคิดว่ามันหลุดหาย ไม่เลยนี่ไงแป้นพิมพ์ขอขวดของแกมันอยู่ที่ฉัน ฉันถอดออกมาวันต้องจากแม่แกไป เป็นที่ระลึกถึงชื่อแม่แกเอาไว้
แม่ฉันชื่อวิไล ไม่เห็นมีขอขวด
แกคงไม่รู้สินะว่าความจริงนั้น แม่แกมีชื่อเล่นว่าติ๋ม
ติ๋ม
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 ติ๋มแล้วติ๋มมันมีคอขวดตรงไหนนั่นไงแกมั่วแกโกหก
ไอ้สมชายฉันนึกว่าภาษาไทยแกแตกฉานแกดูจดหมายฉบับนี้ แม่แกส่งมาถึงฉันแหกตาดูตรงชื่อลงท้ายแกดูสิว่าแม่แกสะกดยังไง
ด้วยรัก จากติ๋ม ต่อเต่า สละอี ไม่จัตวา หมอม้า ขอขวด การัน
อ่านว่า
ติม ติมจริงๆด้วย เพราะตามหลักภาษาไทย ตัวการันไม่อ่านออกเสียง แต่ยังไงฉันก็ไม่เชื่อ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 เว้ย
ไม่อยากเชื่อไม่น่าเชื่อแต่คงต้องเชื่อใช่ไหม ความลับกระจ่างคลี่คลายเหมือนนิยายที่ใกล้จบลง
ยังมีหลักฐานมากกว่านั้นอีก หลังรูปแม่แกมีพินัยกรรมที่ฉันเขียนไว้ก่อนไปซ่อนอยู่
ปล่อยแน่บอกอเอามือสกปรกของแกไปจากรูปแม่ฉัน ออกไปดิ
พินัยกรรม
พินัยกรรมระบุไว้ว่า ข้าพเจ้า นายวิทิตพิมพ์อักษรสกุล ขอมอบคฤหาสน์พร้อมที่ดิน เงินสดทั้งหมด ที่ดินที่รัชดาสองแปลง หนังเสือดำห้าผืน บ้านพักป่าแหว่งที่ดอยสุเทพ และนาฬิกาที่เพื่อนยืมไปยี่สิบเรือน ให้กับนายสมชายวงศ์สุขสว่าง บุตรคนเดียวของข้าพเจ้า ด้วยรักจากพ่อ วงเล็บ บก.วิทิต
ไม่จริงไม่เชื่อฉันไม่เชื่อเว้ย
ไม่อยากเชื่อไม่น่าเชื่อแต่คงต้องเชื่อใช่ไหม ความลับกระจ่างคลี่คลายเหมือนนิยายที่ใกล้จบลง
ถึงแกจะไม่อยากเชื่อแต่แกก็คงต้องเชื่อเพราะฉันยังรู้ด้วยว่าตรงที่ไหล่ขวาของแกนั้นมี ปานแดงรูปปลาดาว
ปานแดงรูปประดาว
และที่ไหล่ซ้ายแกก็ยังมี
ปานดาวรูปประแดง
ปานดาวรูปปลาแดง และที่สำคัญ ตั้งแต่แกนั้นยังเด็ก ทุกครั้งที่แกตกใจตื่นเต้นแกจะไม่สามารถพูดคำว่า เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดได้
<laughs> ในที่สุดฉันก็จับผิดแกได้ แกโกหก แกไม่ใช่พ่อฉันหรอกเพราะว่าเรื่องนี้ฉันถนัดมากเว้ย เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดปลาแดก ไม่จริงอะ ไม่จริง เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด ไปแดก
ไอ้สมชายเอ้ย ชาวฟาดผัดฟัก
เย็นฟาดฟักผัด
ชาวฟาดผัดฟัก
เย็นฟาดปลาแด
ชาวฟาดผัดฟัก
ก
เย็นฟาดฟักผัด
ชาวฟาดผัดฟัก
เย็นฟาดปลาแด
ยอมรับเสียที
ก
ว่าฉันคือพ่อของแก
เย็นฟาดฟักผัด
คือพ่อแท้แท้ที่เป็นผัวแม่แกฉันนี่แหละพ่อแก
อ๋อ เย็นฟาด
สม ชาย
ไม่อยากเชื่อแต่คงต้อง
ชาวฟาดผัดฟั
ใช่ไห
ก
เย็นฟาดปลาแดก
ม
ชาวฟาดผัดฟัก
เย็นฟาดปลา แดก